รูปไปในกลุ่มกันอะ
มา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 เล่าสิ
กูนอนตื่นมากูบอกว่าเออหิวว่าอยากกินส้มตำมันบอกว่าอะไรนะอยากกินส้มตำร้านแม่มันมันก็เลยบอกว่าเออสั่งดิกูให้มันสั่งของแม่มันแล้วมันบอกเดี๋ยวให้เชฟไปเอาให้เชฟเอาเข้ามาแล้วทีเนี้ยไอเชฟไม่ว่างทำงานอยู่มันก็เลยพูดว่ากูสินะ
มีอะไร
แล้วสักพักหนึ่งกูก็นอนของกูอยู่มันก็แม่งทำเพี้ยทำอะไรสักพักหนึ่งดูดบุหรี่เสร็จแม่งสตาร์ทรถออกไปเลยกูก็อ้าวนึกว่ามันไปเอาส้มตำหายไปเป็นชั่วโมงสัตว์กูทักไปกูบอกหิวแล้ว เดี๋ยวแม่กูเอาเข้าไปให้ตอนเลิกงานกูไปเดอะมอลล์กูกำลังไปเดอะมอลล์ ไม่บอกกูสักคำแม่งกูขับรถไปเอาเองก็ได้ อีที่นี่เขาไปเดอะมอลล์ไปทำอะไรไปซื้อหนังสือการ์ตูน
เหรอกูนึกว่านัดหญิงไว้
เออ ไอ้เหี้ยจังไรปะล่ะ
ไม่กูว่าแบบ
คือบอกกูสักคำหนึ่งเออกูไปเดอะมอลล์ก่อนเดี๋ยวให้แม่กูเอามาให้กูก็จะขับรถไปเอาเองส้มตำกูหิวข้าว
ไม่มึงเข้าใจป่ะมันรีบไปเดอะมอลล์เพราะอะไรป่ะหนังสืออะคือเป็นเรื่องรองแต่คือนัดหญิงเดทอะไรมึงต้องเข้าใจดิวะ
บอกกูสักคำกูจะได้ไม่ต้องรอกูจะได้ไปเอามาแดกเองอีเหี้ยหนึ่งกูหิวสองใช้ผู้ใหญ่เอามา
เออ คนเรา
อ๋อนั่นแม่กูเองแค่ขอความร่วมมือยังไงเขาก็ต้องกลับบ้านอยู่แล้ว
สุดยอดเลยอนุญาตตำรวจ
บอกอ้าปากบอกกูสักนิดนึงเออกูนัดหญิงไว้โอเคกูจะไม่ล้างมึงเลยมึงไปเลยในเมื่อมึงจะได้ใช้งานมึงก็ไป
เฮ้ยเดี๋ยวแกลุก เดี๋ยวลุกไปไหนอีกป่ะ ถ้าลุกไปไหนหยิบไอ้นี่ให้หน่อยดิไอ้ถั่วลิสงกับเบนโตะอ่ะเนี่ยถ้าไปอ่ะถ้าไป
ทำไม มึงใช้กูลุกไปหยิบก็เหอะ แล้วไปเอาให้เลย
ไม่เผื่อมึงเก็บไอ้นี่ก่อนไงได้ป่ะผมเก็บกระจกเก็บอะไรไง
อ๋อ
ครับผม
กำลังโมโหไอ้ตัวอยู่แล้วคนหิวข้าวอ่ะมึงกูหิวอ่ะ กูกินข้าวมื้อที่สองเองวันนั้นอ่ะ ไอ้ส้มตำน่ะคือมื้อที่สองกูหิวอ่ะ
โคตรบาปเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วแม่งทำกับกูอย่างเงี้ย
มื้อแรกวันนั้นกูยังไม่ทันได้กินเลยกูยังไม่รีบเลย
ไม่กินก็เฮียแล้วมึงกินแล้วค่ะมึงซื้อข้าวกล่องมากินทีหลังกูอีก
อ๋อเออใช่เนาะ
ใช่ไงมึงเพิ่งอิ่มไงแต่กูหิวไง
<laughs>
จังไรคนที่หายเลย
ขนมก็มีเยอะแยะ
กูไม่ได้คนกินขนมขนาดนั้นกูซื้อมาเพราะมันเป็นโปร หลายๆอันและอีกอย่างกูซื้อไปหน้างานกูจะไปให้เด็กหน้างานด้วยให้รุ่นน้องเอ้ยเด็กๆเล็กๆลูกคนงานเนี้ย
ก็นี่ไงกูก็เด็กเล็ก
เอาเย็บ เฮ้ยพี่เดี๋ยวนะ โอ้โหเหี้ยมันเดินศึกเดินมาไว จะให้หยิบเบนโตหยิบอะไรตรงนั้นน่ะ
โคตรโมโหบอกเลย ขัดขวาง
ไม่หรอกตอนนั้น ที่ข้างใน100 กว่าไร่ถึงไม่เป่ามือมาเป่าข้างนอกเวลาคุยกันต้องตะโกนคุย
เหงาไง ก็เหงาไง
อ๋อโอเคโอเคได้
ออกมานั่งกินเบียร์อยู่ข้างนอกด้วยไม่ได้เหรอจะให้กูไปอยู่คนเดียวเหรอ
อ๋อ โอเคครับ เฮ้ย อะไรเนี่ยเป็นโอ้ยขอโทษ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 โอ้ย
ทำไมไล่กูกันเก่งอ่ะ
โอ้ยขอโทษขอโทษ
ตะกร้ากูอะ
ก็คนเขาให้คุยกันไอ้เฮียก็เป่าผมเก่งเหลือเกิน
เออโอ้ขอโทษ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 
ก็รีบเป่าอยู่เนี่ยจะได้รีบไปเอาขนมให้น้องไง
เออโอเคโอเคขอโทษโอ้โหแม่งเอ้ย
เออ
ไอ้น้องเฮียลุกเองไม่เป็นเลยว่างั้น
ไม่ใช่ไงคือนั่งที่เกียจลุกนะ
มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
ก็ได้ยินอยู่นะก็พูดได้
มันต้องจัดการอย่างนี้เดี๋ยวมันเจ็บคอไง โอเคขอโทษขอโทษโอ้โหเหี้ยไล่เขาเดี๋ยวร้องไห้อีก เออ
แต่ประเด็นคือมันจะเก็บตะกร้ายังไงวะ
โอ้โห
แล้วกูโยนลงไปด้วยนะกูไม่ได้วางไว้
มันตะกร้าเปิดมันไม่ใช่อะไรตะกร้า
มึงโยนตะกร้าเขาไปไว้ตรงไหนเนี่ย
ไม่ต้องวาง
ได้มาตะกร้ามึงโยนไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
รู้อยู่แล้วมันโดนกันอยู่โดนกันหมดแหละ เพราะว่ากูก็จะเอาเครื่องมือวางไว้ตรงนี้
เดี๋ยวกูเป่าผมเสร็จแล้วกูไปเก็บให้แต่กูคิดก่อนกูจะเก็บยังไง
แล้วไม่ได้
เหี้ย
<laughs> เหี้ยจริงๆ
ก็ไปตัดไม้ไปหาแบบนี้
โอ้ยกูไม่ได้คิดหาอะไรเลย
นี่ตอนนี้คือพวกกูต้องนั่งฟังเสียงไดร์เป่าผมใช่ไหม
เออ จริงกูอยากจะคุยอยากจะคนนี้เออช่างมันนี่กูก็
อยากพูดนู่นพูดนี่เรื่องแบบ
ขี้เกียจแข่งกับมันอ่ะ เออ
มาอย่างงี้มีเรื่องคุยเยอะนะแต่ ไอ้เชี่ยเอ้ย
มันบ่นอะไรนักหนา
มีกรรไกรวะโก้ไปหากรรไกรหามีดมาดิ
เออ
ไอ้เหี้ยตัดผมมันให้สั้นแล้วไอ้สัส
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันก็แห้งเนี่ยปกติก็ไปทำร้านแต่ว่าวันนี้กลับมาไม่ทันไง ถ้ากูไปทำร้านพวกมึงจะไม่รำคาญเลยเห็นไหมล่ะ
ใช่ใช่
เชฟ
ไม่กูจะไม่รำคาญเว้ยถ้ามึงเป่าข้างในอ่ะแล้วออกมาอ๋อมันเหงาอยากคุย
ใช่มึงรีบๆเป่าข้างในอ่ะ
ไม่แล้วมึงนู่นไปเป่าอยู่หัวสวนนู่นน่ะจะไม่รำคาญเลย
ไม่แล้วทำให้พวกมึงรำคาญ
เออแล้วเป่าข้างในไม่เป็นไรแล้วเหงาอ๋อน่าสงสาร
ก็ไม่มีไม่นั่งกินเบียร์กับกูข้างในปะล่ะ
แล้วกูตอกนะปูตรงนี้น้ำแข็งอยู่นี่แก้วตรงนี้
กูก็ได้ไงก่อนมานั่งกินเบียร์ตรงนี้ก็เป่าผมตรงนี้ไม่ได้
ถ้ามึงเป็นแบบว่าเป็นน้องกูหรือเป็นอะไรกูนะสักวันน่ะกูต้องตบน้องตัวเองอะไรเงี้ย
มึงตบกูอยู่แล้ว
มึงรู้ไหมแต่ตบตายอ่ะคือตบได้คือตบตายอ่ะไอ้เหี้ยสักวันอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
โหดโหดกันชิบหายแต่ละคน
แบบ
เดี๋ยวกูจะหนีบผมด้วยน่ะ
เถียงว่าแบบ เถียงข้างๆกูกลัวเถียงสุด ไอ้เนี่ยทำมานะ
หนีบผม
ไปหนีไปไอ้ต้องตีนด้วยนะ
ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงสักกระปิ๊ดนึงเดี๋ยวไอ้ช่างก็ตัดอันนั้นเสียงดังอยู่ดี ก็
มันก็ส่องแก๊สก็เสร็จแล้วไง
สู้กับไอ้ช่าง
กูก็ไม่ตัดก็ได้ไง
ตัด ทาสีด้วยนะ
หาสีด้วย
แล้วมึงบอกว่าจะทำสีดำอ่ะ
มีว่าไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้
เหนื่อยอ่ะเนี่ย
เอ้นี่อยากหายรำคาญไปเก็บตะกร้าให้หน่อย
มา แม่มึงจัดการหน่อยกูไม่เข้าหรอกเนี่ย
ไม่
ให้ขอบคุณครับเออไม่ต้องกูได้ของที่กูต้องการแล้ว
กูก็นั่งเป่าผมอย่างนั้นอ่ะ
อะไรแต่มึงว่างแล้วมันก็แล้วแต่มึงอ่ะดิเออ
ไม่ได้กูเป่าได้นะมันร้อนอยู่ ผมมันหนาไง ผมไม่ได้บาง
ทำไมคือบูลลี่กูผมบ้างว่างั้น
เปล่าเอามึงก็ผมบางนี่ไง
ผมก็บาง
ผมบางก็มีแค่โก้คนเดียวมั้งตรงเนี้ย หนากันหมด
กูสงสารแบบว่า เด็กที่เด็กใหม่ๆคือแบบรุ่นน้องที่ออฟฟิศอะ
อืม
19 20คือมันเหมือนเว้าตัวอยู่พี่เข้าใจปะ
เป็นไข่ดาว
มันไม่ตรงมันแบบ
อ๋อ
ถ้าไข่ดาวคือแบบมึงเอาผมที่อื่นมาปิดได้ใช่ปะมันเป็นเว้าเงี้ย
เออข้างบนหัว
แล้วมันตัดรองทรงไม่ได้ถ้าตัดรองทรงคือหัวมันจะใสขึ้นมาเงี้ย
เออ
ก็บอกว่ามึงทำมาแบบก็คือมันก็ต้องไว้ลากไปตลอดชีวิตอะ ถ้าไม่ปลูกไม่ทำอะไรอะเออ
มันปลูกได้เหรอขึ้นเหรออันนี้จริงจัง
อืม อะไรวะ พวกอันเนี้ยปลูกเยอะ แจ๊สชวนชื่น อะไรวะนายคอมเมดี้พวกนี้ปลูกเยอะที่ธนบุรีอ่ะมีปลูกแห้งเขาชอบถึง ไอเนี่ยไอพวกไอเนี่ยพวก PR เนี้ยผมมาปลูกที่นี่หมดเลย
มึงไปยืนเป่าให้มันนี้ผมมันเนี่ย
เอาแล้วไอ้สัตว์สองเอาแล้ว
อ๋อ ย
เอาแล้ว